ใครจะเชื่อว่าจุดที่ผู้คนโพสต์ภาพในชุดบิกินี่ลงอินสตาแกรมในวันนี้ เคยเป็นพื้นที่ที่เรือรบของชาติตะวันตกเคยยกพลขึ้นยึดครอง ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเกาะสีชัง ในยุคโซเชียล เกาะแห่งนี้กลายเป็นจุดถ่ายภาพชุดว่ายน้ำเงียบๆในหมู่ผู้สร้างคอนเทนต์ ด้วยน้ำทะเลใส โขดหินแปลกตา และสะพานไม้ที่ทอดยาวสู่ทะเล แต่หากคุณคิดว่าเกาะนี้เป็นแค่ฉากหลังสวยๆสำหรับถ่ายรูป อาจยังไม่รู้ว่าคุณกำลังยืนอยู่บนชั้นประวัติศาสตร์ที่ลึกและสำคัญกว่าที่เห็น ปลายพุทธศตวรรษที่ 24 สมัยรัชกาลที่ 5 เกาะสีชังเคยเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงใช้ฟื้นฟูพระวรกาย พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์จะพัฒนาเกาะนี้ให้เป็นที่ประทับพักผ่อนอย่างสมพระเกียรติ จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระจุฑาธุชราชฐานขึ้นในปีพุทธศักราช 2432 นี่คือพระราชฐานแห่งเดียวในประวัติศาสตร์ไทยที่ตั้งอยู่นอกแผ่นดินใหญ่ ออกแบบโดยวิศวกรยุโรปและช่างไทย ผสมผสานศิลปะตะวันตกกับไทย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งสะพานไม้ ชายหาดส่วนพระองค์ และสถานพยาบาลที่มีแพทย์ชาวต่างชาติดูแลใกล้ชิด สยามในตอนนั้นกำลังจะมีพระราชวังกลางทะเลอย่างแท้จริง กระทั่งปีพุทธศักราช 2436 ฝรั่งเศสไม่พอใจที่สยามยังครอบครองดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง จึงส่งเรือรบสองลำคือคองกอดและคอมาแตงเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกองเรืออีกชุดเข้ายึดเกาะสีชัง เพื่อกดดันรัฐบาลไทยให้ยอมจำนน เหตุการณ์นี้คือวิกฤตการณ์รศ112 ใช่ครับ ยึดจริง ๆ เมื่อสยามไร้ทางเลือก รัฐบาลต้องระงับการก่อสร้างทันที ถอนทหาร ข้าราชการ และแพทย์ออกจากเกาะ วัสดุก่อสร้างหลายรายการ รวมถึงเสาหินอ่อน ถูกลำเลียงกลับกรุงเทพ และนำไปใช้สร้างพระที่นั่งวิมานเมฆ แผนจะเปลี่ยนเกาะสีชังให้เป็นศูนย์กลางพักฟื้น และพระราชฐานฤดูร้อน จึงต้องยุติ เหลือไว้เพียงร่องรอยของความพ่ายแพ้ทางการทูตที่ไม่ค่อยมีใครเล่าให้ฟัง และวันนี้จุดที่หลายคนโพสต์ภาพในชุดว่ายน้ำบนโขดหิน คือที่เดียวกับที่เรือรบฝรั่งเศสเคยทอดสมอ สะพานไม้ที่ใช้ถ่ายภาพกัน ก็คือเส้นทางเดียวกับที่พระบรมวงศานุวงศ์เคยเสด็จผ่าน เกาะสีชังจึงไม่ได้มีเพียงความงามทางธรรมชาติ แต่ยังเป็นเวทีประวัติศาสตร์ที่หลอมรวมอำนาจศิลปะ และร่องรอยยุคล่าอาณานิคมไว้ในที่เดียว หากคุณได้กลับไปยืนถ่ายรูปริมทะเลที่นั่นอีกครั้ง แอดอยากชวนให้เล่าให้เราฟังหน่อยครับว่าคุณเคยเดินผ่านมุมไหน ที่เมื่อรู้ความเป็นมาแล้ว ความรู้สึกเปลี่ยนไปทันที หรือคุณมีแคปชั่นย้อนยุคเด็ดๆ ที่อยากแบ่งปันหรือไม่ คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆรู้ว่าโลเคชันที่เราคุ้นตา อาจซ่อนเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่คนไทยควรรู้ และแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไทยมิธ เพราะอดีตไม่ได้มีไว้ท่องจำ แต่มันอาจช่วยให้เรามองเห็นอนาคตได้ชัดเจนขึ้น